สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ การใช้แอสไพรินควรเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคเบาหวานประเภทที่สองจริงหรือ ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากแอสไพรินแล้ว มียาในกลุ่ม เอ็นเซด หลายตัว ที่ถูกนำมาใช้ในการรักษาอาการเจ็บปวด เช่น ibuprofen naproxen ตลอดรวมถึง acetaminophen หรือ Tylenol สำหรับแอสไพรินนั้น นอกเหนือไปจากใช้ในการบรรเทาอาการปวดแล้ว มันยังถูกนำมาใช้ในการส่งเสริมสุขภาพของหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองได้อีกด้วย แอสไพรินเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายของคนเราแล้วเนี่ย มันจะออกฤทธิ์ไปยับยั้งเกล็ดเลือด ไม่ให้มันจับตัวเป็นลิ่มเลือดหรือเป็นก้อนเลือดขึ้น ทำให้มันไหลเวียนในร่างกายได้สะดวก และจากฤทธิ์ดังกล่าวนี้เอง การใช้แอสไพรินจึงสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด อันเป็นผลมาจากการเกิดลิ่มเลือดได้ ท่านผู้ชมครับ จากสมาคมโรคเบาหวานในสหรัฐอเมริกาเขารายงานออกมาว่า ในคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไปตั้งแต่ สองถึงสี่ เท่าตัว คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ แอสไพรินควรใช้ในการรักษาโรคเบาหวานประเภทที่สองเพื่อป้องกันดังกล่าวหรือไม่ คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้คงไม่ตรงไปตรงมา เหตุผลก็เพราะว่า ประการที่หนึ่ง ในคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สอง ซึ่งไม่มีประวัติว่าเป็นโรคหัวใจมาก่อน การใช้แอสไพรินในการรักษาเพื่อป้องกันไม่เกิดโรคหัวใจ แทนที่จะได้ประโยชน์มันกลับเกิดเป็นโทษ มันทำให้มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร ทำให้เลือดออกภายในสมอง ซึ่งสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ แต่ถ้าคนผู้นั้น เคยมีประวัติว่าเป็นโรคหัวใจมาก่อน หรือกำลังเป็นโรคหัวใจอยู่ การใช้แอสไพรินในคนดังกล่าวในขนาดต่ำๆสามารถที่จะป้องกันคนผู้นั้นไม่เลวลง หรือป้องกันไม่เกิดภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ สมาคมโรคเบาหวานในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาได้รายงานออกมาว่า ในคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ร่วมกับโรคเบาหวาน เช่น เกิดเป็นโรคหัวใจก่อนเวลาอันควร เป็นโรคความดันโลหิตสูง มีระดับไขมันในกระแสเลือดสูง รวมไปถึงการสูบบุหรี่ ในกรณีเช่นนี้แหละครับ มันจะทำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด จึงจำเป็นจะต้องมีการใช้แอสไพรินในขนาดต่ำๆ คือ แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อวัน ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ